ONE ลุมพินี 81 ใครเป็นใครตามไปดู สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิเคราะห์ มวย ONE ลุมพินี แมตช์ใหญ่นะฮะ ONE ลุมพินี 81 วันที่ 27 กันยายน 2567 ที่จะถึงนี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้ผมจะหยิบยกมาแค่ไม่กี่คู่เท่านั้นนะฮะที่ผมค่อนข้างชื่นชอบ และได้ติดตามนักมวยมาบ้างพอสมควรนะฮะส่วนคู่อื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงนั้นเพราะผมขี้เกียจนะฮะมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันนะฮะเสือแบล็คทอพราน 49 เจอกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัย คู่นี้ไทยเจอไทยนะฮะไปทางด้านเสือแบล็คก่อนแล้วกันนะครับไฟล่าสุดก็อย่างที่ทุกคนเห็นโดนเคียมรันนาบาติจัดหมัดน็อกเข้าไปในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะฮะก็ตามที่ทุกคนเห็นแหละฮะจุดเด่นของเจ้าเสือแบล็คนั้นผมว่าน่าจะเป็นรูปร่างกำยำกล้ามเนื้อใหญ่โตแข็งแกร่งหมัดหนักอาวุธหนักแม่ไม้มวยไทยก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะก็จากการที่เห็นการฟิตซ้อมกล้ามเนื้อเป็นมัดๆของเขามันก็ค่อนข้างที่จะดูน่ากลัวนะครับ แล้วทางด้านเจ้ากุหลาบดำล่ะครับโอ้โหซ้ายอุกกาบาตทุกคนรู้จักดีนะฮะมีพลังหมัดที่ รุนแรงมากๆเขาได้ฉายาว่า มือปราบต่างชาตินะฮะสำหรับเจ้ากุหลาบดำสจเปียกอุทัย แต่ว่าเจ้ากุหลาบดำเนี่ยเจอคนไทยทีไรสถิติออกมาไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะฮะค่อนข้างที่จะไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่เลยไฟล่าสุดก็โดนนาบิลอานาน จับล็อกคอตีเข่าหน้าปูดหน้าเขียวไปหมดเลยก่อนหน้านั้นก็แพ้พี่น้องโอมานั่นแหละฮะสถิติเจอกับคนไทยด้วยกันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ถ้าเจอฝรั่งเนี่ยใครก็มาเหอะเจ้ากุหลาบดำพร้อมจะซัดหมัดอุกกาบาตเข้าที่ท้องหรือเข้าที่หน้าให้น็อกไปได้นะฮะส่วนคู่นี้ผมมองว่า น่าจะ 50-50% นะคู่เนี้ยแต่ผมค่อนข้างที่จะชอบทางเสือแบล็คมากกว่าด้วยแม่ไม้มวยไทยอาวุธค่อนข้างหลากหลายกว่ากุหลาบดำนะฮะเจ้ากุหลาบดำส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเขาออกอาวุธน่าจะเป็นหมัดซะส่วนใหญ่และจากสถิติที่เจอคนไทยด้วยกันแล้วชอบแพ้นั่นแหละ <laughs> ผมก็เลยชอบไปที่ทางเสือแบล็คมากกว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนั้นทุกคนก็ต้องรอชมรอเชียร์วันที่ 27 นี้นะครับผมไม่เอา 50-50 และผมมองไปทางเจ้าเสือแบล็คสัก 60-40 แล้วกัน ให้เสือแบล็ค60 เพราะอาวุธหลากหลายกว่าแค่นั้นเอง และมากันที่คู่ต่อไปสำหรับเจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีพบกับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับผมโอ้โหคู่นี้เดือดเดือดแน่นอนทุกคนเรามาเริ่มกันที่เจ้าเสือใหญ่ก่อนละกันอย่างที่ทุกคนก็น่าจะติดตามผลงานของเจ้าเสือใหญ่มาเป็นอย่างดีนะฮะ footwork ดีเยี่ยม อาวุธคมกริบ เทคนิคแพรวๆ แม่ไม้มวยไทยสวยงามนะครับสำหรับเจ้าเสือใหญ่ ส่วนทางด้านสุริยันเล็กนั่นก็ทุกคนรู้ดีครับ หมัดเขวี้ยงควายนะฮะ ถ้าใครเอาหน้าไปรับหมัดเขาเต็มๆเนี่ยถึงขั้นน็อกได้เลยนะครับผมพลังหมัดที่ล้นเหลือเอามากๆสำหรับคู่นี้ผมก็ยังมองว่า 50-50 นะฮะคู่นี้ออกได้ทั้งสองหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าเสือใหญ่ชนะหรือสุริยันเล็กเป็นฝ่ายชนะไป แต่ผมว่าคู่นี้เปอร์เซ็นต์ที่จะมีนับมีน็อกค่อนข้างที่จะสูงเกือบ 100% เลยนะฮะผมค่อนข้างมั่นใจน่าจะมี 90% น่ะมีโอกาสน็อกทั้งคู่นะฮะถ้าเจ้าเสือใหญ่ป้องกันตัวเองได้ไม่ดีพอพลาดโดนหมัดเขวี้ยงควายของเจ้าสุริยันเล็กผมว่าถึงหลับเลยนะฮะส่วนสุริยันเล็กก็ประมาทเทคนิคแพรวๆของเจ้าเสือใหญ่ไม่ได้นะครับโอ้โหหมัดคมกริบมากๆสำหรับเจ้าเสือใหญ่และเขามี footwork ที่ดีมากโยกซ้ายขวาหลบหมัดได้ค่อนข้างที่จะยอดฝีมือคนนึงเลยแหละสำหรับเจ้าเสือใหญ่ถ้าคู่นี้ไม่มีนับไม่มีน็อกถ้าเกิดว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะผมมองว่าเจ้าเสือใหญ่น่าจะชนะคะแนนไปด้วยความที่เทคนิคแพรวๆและอาวุธคมกริบกว่า แต่ถ้ามีนับมีน็อกผมก็ยังมองไปที่สุริยันเล็กนะฮะกับพลังหมัดเขวี้ยงควายของเขาเพราะฉะนั้นคู่นี้ 50-50% ครับมีโอกาสออกได้ทั้งสองหน้าและผมรับประกันเลยว่าคู่นี้เดือดแน่นอนเดือดปุดๆเลยแหละครับทุกคน เรามากันที่คู่ต่อไปครับนาบิลอานานพบกับซอลินอู อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันแหละฮะเริ่มจากที่เจ้านาบิลอานานก่อนเลยโอ้โห เหมือนเป็นตัวโปรอ่ะทุกคนเป็นตัวบั๊กเป็นเหมือนถ้าเล่นเกมก็เป็นตัวบั๊กในเกมอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความสูงยาวเข่าดีของเจ้านาบิลนั่นแหละคือเจอคู่ชกคนไหนก็ตามแต่เขาจะได้เปรียบช่วงชกเป็นอย่างมากล็อกคอตีเข่าเก่งซะด้วยแบบโอ้โหมันจะมีที่ไหนอ่ะคนที่จะล็อกคอตีเข่าแล้วไม่ได้ตีเข้าที่ท้องนะตีถึงหน้าอย่างเงี้ย ใครมาเจอก็ลำบากใจหมดอ่ะกับเจ้านาบิลอานานเนี่ยแล้วเขาก็ยังมีพลังหมัดมีความยาวที่ได้เปรียบหมัดแบบแหลมๆอ่ะทุกคนแบบชกแบบทะลุกาดเข้าไปอย่างเงี้ยด้วยความยาวแต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างนะก็คือด้วยความสูงยาวกล้ามเนื้อก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ท่อนขาก็ค่อนข้างที่จะเล็กเรียวอย่างเงี้ยถ้าเจอมวยเตะหนักๆอะไรอย่างเงี้ยอาจมีสิทธิ์เจ็บหรือเป๋ไปได้ส่วนเจ้าซอลินอูนะฮะจากเมียนมาทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วความบ้าดีเดือดของเขาความอึดถึกทนหมัดหนักขวัญใจชาวเมียนมานะครับเวลาที่นักชกเมียนมามีโปรแกรมเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหทั้งสนามจะเต็มไปด้วยพี่น้องชาวเมียนมาเต็มกันไปหมดนะฮะจุดเด่นของเขาผมว่าน่าจะเป็นลูกอึดถึกทนหมัดหนักนี่แหละฮะเจ้าซอลินอูอย่างที่ทุกคนได้เห็นเขาต่อยมานั่นแหละจนทำให้เจ้าตัวได้รับสัญญาวันใหญ่เช่นเดียวกับเจ้านาบิลอันนานนะฮะได้รับสัญญากันทั้งคู่แต่ถ้าถามผมว่าผมชอบคนไหนมากกว่ากันในคู่นี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนาบิลมากกว่าด้วยความเป็นมวยไทยแม่ไม้มวยไทยค่อนข้างที่จะสวยงามกว่าส่วนซอลินอูนี่ค่อนข้างที่จะไป เน้นใช้หมัดซะส่วนใหญ่นะฮะอาวุธมวยไทยอาจจะไม่ชัดเจนเท่านาบิลอันนันแล้วด้วยความสูงยาวเข่าดีของนาบิลนี่แหละอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับซอลินอูเลยก็ได้แม้ว่าเขาจะอึดถึกทนแค่ไหนแต่ถ้าคุณจะโดนล็อกคอตีเข่าถึงหน้าก็ยากที่จะทนไหวนะฮะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ว่าใครจะชนะหรือแพ้ผมชอบไปที่นาบิลผมก็เลยจะให้ไปที่ 60-40 นะฮะแล้วผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรก็รอติดตามชมนะครับ แล้วก็มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านคิกบ็อกซิ่งบ้างทาเครุเซกาวะพบกับทานซินนักชกชาวเมียนมาขาดีดนะฮะทุกคน คู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะพูดยากนะเพราะว่าทาเครุ มาต่อย ONE ครั้งแรกก็ขึ้นไปชิงแชมป์กับซุปเปอร์เล็ก ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง สิ่งที่เราเห็นได้ชัดจากทาเครุเลยก็คือความอึด อึดซะเหลือเกินโดนเตะขนาดนั้นก็ยังทนไหวพลังหมัดเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าแกโดนเตะจนแบบหลักมันไม่ดีพอหลักมันไม่ดีอ่ะพลังหมัดอะไรมันก็จะเบาไปเลยเราก็เลยยังดูไม่ออกว่าเจ้าทาเครุเนี่ยมันหมัดหนักจริงหรือเปล่านะฮะส่วนทางด้านเจ้าทานซินตัวดีดฝั่งเมียนมานะฮะโอ้โห สายดีดที่แท้ทรูนะครับคนนี้ไฟล่าสุดเตะเอาซะไทยสจเปียกอุทัยแบบเป๋ไปเลยอ่ะแบบโอ้ น่าสงสารมากคือแกเป็นคนที่เตะหนักมากเท่าที่ผมสังเกตแกเตะแกเล็งไปที่ประมาณข้อพับอ่ะทุกคนคือมันถ้าโดนหนักๆเข้าจังๆหลายๆทีมันมีสิทธิ์ที่จะเอ็นพลิกหรือข้อพลิกอะไรสักอย่างอ่ะเอ็นขาดเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะผมก็พูดเวอร์ไปแต่มันขนาดนั้นได้เลยอ่ะถ้าโดนแกเตะหนักๆหลายๆทีตรงข้อพับอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะเป๋ไปเลยนะแต่ว่าก็นั่นแหละมันเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเราก็ไม่เคยเห็นเจ้าทานซินชกคิกบ็อกซิ่งใช่ไหมปกติก็ดูแต่ทาเครุเขาระดับอดีตเบอร์หนึ่งคิกบ็อกซิ่งนะผมก็เลยค่อนข้างที่จะชอบไปที่ทาเครุมากกว่าด้วยความที่กติกาคิกบ็อกซิ่งนั่นแหละฮะแต่ก็ไม่แน่ครับทานซินถ้าเตะโดนจุดจริงๆอย่างที่ผมบอกไว้เตะเข้าข้อพับหลายๆทีอย่างเงี้ย ผมว่าทาเครุ น่าจะทนไม่ไหวนะฮะเพราะว่าที่แกทนไหวอะแกโดนเตะที่ต้นขาอย่างเงี้ยมันก็ยังพอยืนได้แต่เข้าข้อพับซึ่งมันมีเส้นเอ็นมีข้อกระดูกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันโดนหนักๆเข้าจริงๆมันไม่ได้นะทุกคน <laughs> โดนหนักๆเข้าจริงๆมันเดินไม่ได้เลยนะอาจจะทำให้แพ้น็อกไปน็อกเพราะโดนขานี่แหละก็ต้องมารอดูกันแต่เราอาจจะได้เห็นพลังหมัดจริงๆจังๆของเจ้าทาเครุก็ในไฟต์นี้แหละฮะไฟต์กู้ศรัทธาหลังจากที่แพ้ซุปเปอร์เล็กมา ผมก็ยังชอบไปที่ทาเครุครับผมให้ทาเครุ 70% เลยเพราะว่าทานซินผมไม่เคยเห็นเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งอ่ะ เราก็ต้องให้เครดิตคนที่เป็นอดีตเบอร์หนึ่งคิกบ็อกซิ่งมากกว่าใช่ไหมส่วนเพื่อนๆชอบใครก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มากันที่คู่ต่อไปน้องโอฮาม่ามวยไทยพบกับเคียมรันนาบาติ รัสเซียอันตราย พี่น้องโอนะฮะหลังจากเสียแชมป์ให้แฮกเกอร์ตี้มาแล้วก็แพ้น็อกให้นิโคคาริโลก็เรียกศรัทธากลับมาได้ในไฟท์ที่เจอกับกุหลาบดำนั่นแหละฮะชนะคะแนนมาอย่างที่เรารู้กันดีครับพี่น้องโอยอดมวยชาวไทยถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วแต่ด้วยความเป็นแม่ไม้มวยไทยของพี่แกก็ยังค่อนข้างเชื่อใจได้นะฮะด้วยพลังลูกเตะที่รุนแรงเหลือเกินเตะเป๋มานักต่อนักแล้วแต่จุดอ่อนก็นั่นแหละฮะด้วยเรื่องอายุที่มากขึ้นความรวดเร็วสายตามันอาจจะไม่ดีเท่าแต่ก่อนเพราะเราเห็นพี่น้องโอก็โดนหมัดน็อกทั้งแฮกเกอร์ตี้ทั้งนิโคสับศอกมาแล้วนะฮะส่วนเคียมรันนาบาติรัสเซียอันตรายตัวนี้โอ้โห footwork ดีเยี่ยมหมัดหนักสไตล์นักชกรัสเซียเลยแหละฮะทุกคนก็น่าจะเห็นกันมาแล้วในหลายๆไฟท์ที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดก็เปรี้ยงเดียวใส่เสือแบล็คหลับไปเลยนั่นแหละฮะจุดเด่นของเขาก็อย่างที่พูดไปความรวดเร็วหมัดหนักที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะส่วนคู่นี้ผลจะออกมาเป็นยังไงถ้าตามความคิดผมแม่ไม้มวยไทยเนี่ยสู้พี่น้องโอไม่ได้แน่นอนแต่ส่วนสภาพร่างกายความรวดเร็วความหนักน่าจะไปอยู่ที่เจ้าเคียมรันนาบาตินะฮะถ้าพี่น้องโอเตะเพลินไปหน่อยพลาดโดนหมัดก็มีสิทธิ์หลับได้ แต่ถ้าเคียมรันอาวุธไม่โดนพี่น้องโอก็มีสิทธิ์ขาเป๋ได้เลยนะฮะโดนเตะจนเป๋แน่นอน แต่ก็เราก็เอาตามปัจจุบันนะฮะทุกคนตามที่เห็นสภาพร่างกายมันสำคัญมากต่อนักกีฬานะฮะเปอร์เซ็นต์แพ้ชนะผมให้ไปทางเคียมรันมีโอกาสชนะ 60-40% ต้องขอโทษพี่น้องโอด้วยนะฮะผมขออนุญาตมองตามสิ่งที่เห็นในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าด้วยเรื่องสภาพร่างกายนั่นแหละฮะเรื่องติดเรื่องเดียวเลยแล้วเคียมรันก็ไม่ใช่คนที่จะอยู่นิ่งๆให้พี่น้องโอเตะได้ง่ายๆด้วยสิ footwork เขาดีมากๆรวดเร็วมากและหมัดที่หนัก และแรงอันตราย คือจะเปิดการ์ดพลาดให้ไม่ได้โดนเปี้ยงเดียวมีสิทธิ์น็อกเลยแน่นอนแต่ก็หมัดมวยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับถึงแม้ว่าผมจะวิเคราะห์มาให้เคียมรันมีสิทธิ์ชนะไป 60% แต่บนเวทีเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็รอติดตามชมนะครับ แล้วก็มาถึงคู่เอกประจำรายการของวันที่ 27 นี้นะฮะ ระหว่างพี่ Superbon Superbon เทรนนิ่งแคมป์กับพี่ Jo Natthawut สโมกิ้งโจ เรามาเริ่มจากพี่ Jo Natthawut ก่อนแล้วกันครับนักชกขวัญใจชาวไทยทั้งหลายช่วงนี้ได้ใจคนไทยไปเต็มๆด้วยความที่เป็นนักชกมาดนิ่งพูดน้อยต่อยหนักเป็นคนที่แบบหลวงพี่โจอ่ะจะพูดประมาณนั้นได้เลยแกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดพร่ำเพรื่ออะไรที่ไม่ใช่สาระสำคัญแกจะไม่พูดเลยและแกเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์โลกไม่ค่อยแคร์ดราม่าอะไรทั้งหลายแหละมันทำให้ได้ใจคนไทยไปเต็มๆจุดเด่นของพี่โจก็น่าจะเป็นพลังหมัดแหละฮะทุกคนแม่ไม้มวยไทยก็มีอยู่แล้วพลังหมัดที่กล้าได้กล้าเสียกล้าบวกแลกทุกๆคนก็น่าจะเห็นมาในหลายไฟท์ที่ผ่านมานะฮะต่อยได้ใจจริงๆแต่ก็ในความที่มี จุดเด่นเป็นพลังหมัดและความเป็น fighter สูงก็มีจุดอ่อนในตัวนะฮะเพราะว่าพี่โจแกเป็นคนกล้าได้กล้าเสียใช่ไหมแต่เวลากล้าได้กล้าเสียมากๆถ้าเจอคนแบบเป็นมวยดักเก็บกินดีๆแบบเนี้ยมันทำให้แกมีสิทธิ์โดนน็อกได้ด้วยความที่การ์ดเปิดอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกับพี่ Superbon อย่างเงี้ยข้ามฝั่งมาเลยแล้วกันนะครับพี่ Superbon จุดเด่นทุกคนก็น่าจะรู้กันดีลูกดักเตะก้านคอที่อันตรายมากๆแกเตะมานักต่อนักแล้วแบบมีหลับแน่นอนอ่ะใครโดนอ่ะแกเป็นคนที่ ดักเตะก้านคอเก่งมากๆนะทุกคนถ้าเปรียบเทียบแบบเหมือนพวกเราใช้มือกินข้าวเขียนหนังสือหรือทำอะไรได้แบบคล่องแคล่วว่องไวเหมือนเป็นสิ่งเดียวกันกับร่างกายกับสมองอย่างเงี้ยพี่ Superbon ก็น่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่ใช้ขาได้ดีพอๆกับใช้มือทุกคนคือสั่งการได้เรียกว่าขาสั่งตายอย่างเงี้ย เตะก้านคอแต่ละทีบางจังหวะที่แบบแทบไม่มีจังหวะให้เตะแกยังเตะได้ขอแค่แกมองเห็นโอกาสที่การ์ดของคู่ต่อสู้เปิดแน่นอนว่าแกสามารถขึ้นก้านคอคู่ต่อสู้ได้แบบชิวๆเหมือนมันทำได้ง่ายๆยังไงอย่างนั้นแหละส่วนแม่ไม้มวยไทยแน่นอนครับนักชกไทยทุกคนยืนพื้นมาจากมวยไทยกันทั้งนั้นแหละและพี่ Superbon ก็ค่อนข้างที่จะแม่ไม้มวยไทยสวยงามมีหมัดเท้าเข่าศอกครบทุกอย่างนะฮะก็อันตรายไม่ใช่น้อยสำหรับคู่นี้ ผมมองไปที่ 50-50% เลยคือไม่มีเอ็นเอียงไปทางไหนสักทางเลยนะคือถ้าพี่โจแกกล้าได้กล้าเสียใช่ไหมแกบวกเข้าไปเรื่อยๆแล้วการ์ดแกตกแกมีสิทธิ์โดนพี่ Superbon ก้านคอหลับได้เลยนะฮะด้วยความที่พี่โจแกเป็นมวย fighter มันก็อาจจะมีจังหวะที่การ์ดแกหลุดไปบ้างแล้วพี่ Superbon ยิ่งเป็นคนดักเตะก้านคอเก่งซะด้วยผมว่ามีสิทธิ์หลับได้เลยนะส่วนพี่ Superbon ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนพลังหมัดอันรุนแรงของพี่โจเนี่ยเข้ากรามเข้าหน้าถึงหลับได้เหมือนกันนะฮะ ก็โอ้โหดูยากจริงๆทุกคนคู่นี้ผมว่าน่าจะมันมากแต่ถ้าความเป็นแม่ไม้มวยไทยอาวุธครบเครื่องมากกว่านิดนึงเหลื่อมๆนิดนึงผมยังมองไปที่พี่ Superbon เชิงมวยจะสวยกว่าพี่โจนะฮะพี่โจแกจะเป็นมวยไม่ค่อยมีเชิงเท่าไหร่บู๊อย่างเดียวบู๊ล้างผลาญอย่างเดียวซึ่งมันจะเป็นคู่มวยที่เดือดมากๆเป็นคู่เอกที่คุ้มค่าแห่งการรอคอยแน่นอนทุกคน 50-50 ครับคู่นี้ออกด้านไหนก็ได้มีสิทธิ์แพ้ชนะคะแนนหรือมีสิทธิ์แพ้ชนะน็อกเป็นไปได้หมดเลยพี่โจก็ต้องระวังลูกดักเตะก้านคอของพี่ Superbon พี่ Superbon ก็ต้องการ์ดให้แน่นระวังพลังหมัดของพี่โจ นั่นแหละฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคู่มวยที่ผมชอบในวันที่ 27 นี้ อ๋อเดี๋ยว ผมขอแถมอีกสักหน่อยละกันสัก2คู่ก็คือชาโดสิงห์มาวิน เจอกับมูฮัมหมัดเซียซาลานีแล้วก็เสือคิมเจอกับโอติสนะครับผม ทางด้านชาโดเป็นนักมวยที่เตะหนักหนักมากมากที่สุด ทุกคนก็น่าจะเห็นกันมาแล้วนะฮะส่วนมูฮัมหมัดเซียซาลานีเนี่ยเป็นตัวตึงแล้วกันตัวตึงจากฝั่งอิหร่านชอบรับหมัด ชอบเอาหน้ารับหมัดแล้วก็ยียวนกวนประสาทใส่คู่ต่อสู้นะฮะถ้าถามว่าผมชอบคู่ไหนผมชอบชาโดแน่นอนด้วยความเตะหนักนี่แหละ คือเจ้าเซียซาลานี่เนี่ยจะมาทำหน้าตายียวนกวนประสาทเล่นๆไม่ได้นะฮะโดนเตะเข้าหน้าหลับได้เลย <laughs> คือปกติเจ้าเซียซาลานี่เนี่ยที่แกทำหน้าตายียวนกวนประสาทได้เพราะว่าแกโดนพลังหมัดของคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้รุนแรงมากไงแต่ถ้าคุณลองเอาหน้าไปรับพลังเตะของเจ้าชาโดโอ้โหน่าจะมีหลับไปเป็นวันนะผมว่าเพราะฉะนั้นผมมองไปที่ชาโด 60% ต่อ 40% นะฮะผม ส่วนเสือคิมเจอกับโอติสคู่นี้ค่อนข้างที่จะพูดยากกว่าเพราะว่าโอติสเนี่ยก็ไฟเป็นทางการกับวันเพิ่งต่อยไปไฟเดียวเราก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าโอติสเนี่ยมันเก่งแค่ไหนเชิงมวยมันดีแค่ไหนอ่ะเพราะว่าเพิ่งชกมาไฟเดียวส่วนทางด้านเสือคิมถ้าความเป็นมวยไทยก็ต้องให้เสือคิมนะฮะก็ต้องมีมากกว่าอยู่แล้วแต่ที่น่าเป็นห่วงนั่นก็น่าจะเป็นสภาพร่างกายนะฮะว่าเขาเต็มร้อยหรือยังเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ถึงแม้จะกลับมาชกได้หลายไฟแล้วก็ตามก็คนมันหยุดไปนานนะฮะถ้าร่างกายเต็มร้อยก็น่าสนใจนะฮะส่วนเจ้าโอติสเนี่ยร่างกายไม่ต้องพูดถึงครับกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยมั้งเนี่ยตอนเนี้ยก็คู่นี้ผมก็ยังมองว่าเป็น 50-50 เหมือนกันกับหลายๆคู่ที่ผ่านมาแต่ถ้าถามว่าผมชอบใครนะผมก็ยังชอบแม่ไม้มวยไทยของเสือคิมมากกว่า แต่โอทิสเนี่ยแน่นอนเขาจะมีลูกหนักแล้วก็ลูกแข็งแรงแน่นอน โดยสภาพร่างกายนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ONE ลุมพินี 81 ซึ่ง มันจะเป็นไปตามที่ผมพูดหรือไม่หรือว่ามันจะออกมาหน้าไหนยังไงทุกคนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับชอบใครเชียร์ใครส่วนคู่อื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงอีกหลายคู่เลยซึ่ง ผมขี้เกียจนะครับบอกตามตรงเลยว่าผมมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายไปหมดผมก็เลยเอาเฉพาะคู่ที่ผมชอบ มาพูดถึงนะฮะ ส่วนเพื่อนๆชอบใครก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคู่ที่ผมไม่ได้พูดถึงเพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์ให้ผมฟังดูก็ได้ว่าจะออกหน้าไหนอีกหลายคู่ 3-4 คู่เลยที่ผมไม่ได้พูดถึง โอเคครับผมแล้วมารอชมกันวันที่ 27 นะครับห้ามพลาดบอกได้เลยว่าห้ามพลาดทุกคู่คือคู่เอกของรายการนะฮะทุกคนถ้าคุณพลาดไปรอดูเทปคุณโดนสปอยยับนะฮะข่าวออกกันหมดแล้วว่าคู่ไหนชนะต้องดูไปพร้อมๆกันนะฮะช่อง 7 SD ช่องเทโลอะไรอะแล้วก็ช่อง One Championship Official นะฮะตามหาดูได้เยอะแยะมากมายไปหมดประมาณนี้แล้วกันนะครับผมรักใครชอบใครฝากกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้ขอบคุณครับ